การอำนวยการหรือปฏิบัติการทางด้านความยุติธรรมและทางด้านกฎหมายนั้นไม่ว่าทหารหรือพลเรือนก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสุขความสงบและความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและประชาชน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่คณะผู้พิพากษาและตุลาการศาลทหารณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนห้าปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง จัดระเบียบสังคม เพื่อความสงบสุขในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มนุษย์ที่อยู่กันในสังคม จะสร้างกฎเกณฑ์และวัฒนธรรม เพื่อประสานความสัมพันธ์ระหว่างกัน คนในสังคมจะคาดการณ์ได้ว่า ถ้ามีการกระทำอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จะมีการตอบรับจากฝ่ายตรงกันข้าม เช่น การเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเมื่อซื้อสินค้าที่ราคาพอใจ มีการชำระเงิน และนำสินค้านั้นกลับไปใช้ประโยชน์ ในกรณีที่มีข้อตกลงว่า ถ้าสินค้าบกพร่อง ก็สามารถทำการแก้ไข โดยขอแลกสินค้าชิ้นใหม่ ที่มีคุณภาพสมบูรณ์ได้ นี่คือการจัดระเบียบสังคม ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม แต่เมื่อใดก็ตามที่ระเบียบสังคมถูกละเมิด เช่นมีคนชำระเงินด้วยธนบัตรปลอม ก็จะทำให้ระเบียบสังคมนั้นถูกทำลายลง เมื่อไหร่ที่มีการแหวกกฎระเบียบ ความสับสนและความเสียหายก็จะเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น การขับยานพาหนะจะต้องมีกฎเกณฑ์ มีมารยาท เมื่อติดไฟแดงก็ต้องหยุด แต่เนื่องจากมีคนไม่เคารพกฎจราจร จึงต้องมีเจ้าหน้าที่ไว้บังคับกฎเกณฑ์ดังกล่าว มีการลงโทษด้วยการออกใบสั่งและเสียค่าปรับเมื่อมีการละเมิดกฎเกณฑ์ของสังคม จะเห็นได้ว่าสังคมที่ดำเนินไปตามปกติสุข ต้องเป็นสังคมที่คนอยู่ในกฎระเบียบ ที่ผ่านมาหลากหลายผลงานการจัดระเบียบสังคมของรัฐบาล เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์และแรงกระเพื่อมต่อสังคมได้ไม่น้อย แม้นโยบายที่บังคับใช้จะได้รับทั้งเสียงหนุนและเสียงต้านไปในตัว แต่ส่วนมากก็เกิดเป็นรูปธรรมและทำให้สังคมเป็นระเบียบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบสถานบริการ การแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ การจัดระเบียบชายหาด ตลอดจนการจัดระเบียบสังคมของกรุงเทพมหานคร ที่ดำเนินการจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างทุกเขต และการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย ซึ่งรัฐบาลจะยังคงเดินหน้าดำรงความต่อเนื่อง จัดระเบียบสังคมทุกพื้นที่ทั่วประเทศต่อไป โดยย้ำกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ต้องกำกับกวดขันเจ้าหน้าที่รัฐในทุกหน่วยงาน บังคับใช้กฎหมายในความรับผิดชอบ โดยให้ถือเป็นหน้าที่และความจำเป็น ต้องรักษาประโยชน์และสิทธิของประชาชนส่วนใหญ่ ในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ และพื้นที่สาธารณะอย่างเป็นธรรม โดยต้องไม่ปล่อยปละละเลย หรือมีการสมประโยชน์จนเกิดปัญหาการละเว้นปฏิบัติหน้าที่และการทุจริตในหน้าที่ ทั้งนี้ขอให้ร่วมกันสร้างการรับรู้กับประชาชนส่วนน้อยที่ยังละเมิดกฎหมาย หรืออาจเข้าใจผิด ถือเป็นสิทธิจากความเคยชิน ด้วยการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ และพื้นที่สาธารณะทั้งทางบกและทางน้ำ โดยเน้นความต่อเนื่องในการทวงคืนผืนป่า การจัดระเบียบจราจร การจัดระเบียบทางเท้าและคูคลองสาธารณะ การจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์และรถตู้สาธารณะ การจัดระเบียบแรงงาน รวมทั้งการจัดระเบียบการบินและการประมง ที่มุ่งเน้นความยั่งยืน และการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมกันนี้ ทุกหน่วยงานต้องพิจารณาทางออกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความปลอดภัยของสังคมในภาพรวม สำหรับสถานการณ์ในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทุกคนทราบดีว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ จึงมีกฎใหม่ๆเข้ามาควบคุมการใช้ชีวิตของผู้คน เพื่อให้จัดการกับการแพร่ระบาดของโรคได้ง่ายขึ้น เช่นที่จังหวัดขอนแก่น กอรมนจังหวัดขอนแก่น สนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดระเบียบสังคมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ดำเนินการตามมาตรการควบคุมและป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทุกมาตรการอย่างเคร่งครัด โดยบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจสอบบ่อนการพนัน แรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์ พร้อมดำเนินการตรวจสอบสถานบริการ แคมป์คนงานก่อสร้าง ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น ทั้งนี้ได้แจ้งแนวทางจัดการ กรณีคนต่างด้าว มีนายจ้าง แจ้งแนวทางจัดการ กรณีคนต่างด้าวยังไม่มีนายจ้าง และกำชับให้ดำเนินการตามมาตรการควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทุกมาตรการอย่างเคร่งครัด ซึ่งแต่ละผู้ประกอบการต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ท่านผู้ฟังคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นแบบถาโถมในช่วงที่ผ่านมาได้กลายเป็นบททดสอบสำคัญของมวลมนุษยชาติ ทำให้ทุกคนต้องหันมาใส่ใจกับระเบียบทางสังคมมากขึ้น เพราะระเบียบทางสังคมเป็นบรรทัดฐานเบื้องต้นที่จะทำให้สังคมสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ ทั่วโลกเกิดการจัดระเบียบใหม่ เกิด New Normal ซึ่งหากทุกคนเชื่อมั่นในกฎระเบียบที่ออกมาและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แม้ว่าปัญหาต่างๆจะไม่มีทางหายไปโดยง่าย แต่ก็จะเป็นทางออกว่าเราจะสามารถอยู่ร่วมกับมันอย่างมีผลกระทบน้อยที่สุดได้อย่างไร ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบหก มีนาคม เป็นวันที่ เจ็ดสิบห้า ของปี หรือวันที่ เจ็ดสิบหก ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สองร้อยเก้าสิบ วันในปีนั้น วันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม งานพระเมรุ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ อัครมเหสีองค์แรกในรัชกาลที่ห้า ซึ่งสิ้นพระชนม์พร้อมพระราชธิดา คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากันนาภรณ์เพชรรัตน์จากอุบัติเหตุเรือล่มพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยัง อยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น